สวัสดีครับผมพบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดฮะวันนี้เราก็จะมานะครับอัปเดตดวงชะตา ในแต่ละราศีนะครับในช่วงเดือน ตุลาคม 2565 ครับว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไร นะครับก็อยากให้เพื่อนๆครับดูไว้เป็นแนวทาง นะครับดูไว้เป็น guideline นะครับเพื่อวางแผนชีวิตโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยครับนะฮะ ดูจากดวงดาวที่จรบนท้องฟ้ามีการขยับเปลี่ยนแปลงส่งผลอย่างไร ไปในทิศทางไหนนะครับอยากให้เพื่อนๆดูไว้เป็น เรียนรู้นะไปด้วยกัน นะครับกับการเช็คดวง ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับคนราศีกุมครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับ ในช่วงเดือนนี้ครับดาวประจำตัวของคุณนะครับก็อยู่ในทิศทางที่ดี นะครับมีความก้าวหน้าลงตัวดี แต่ก็ต้องเตือนกันนะครับในช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะครับวันที่ 23 ตุลาคมดาวพุธครับดาวเจ้าเรือน มรณะนะฮะจะโคจรมาเล็งดาวพระราหูดาวประจำตัวครับ มันแสดงเห็นว่าครับจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล นะฮะมีเกณฑ์ที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ นะฮะการเจ็บป่วย อันนี้ต้องฝากเตือนและนะครับดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู ส่งผลนะครับในเรื่องของตัวเลขเอกสารคดีความ อารมณ์ร้อน แล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากมีเสียง นะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าต้อง ใจนิ่งๆใจร่มๆเข้าไว้ นะครับต้องฝากเตือนด้วยอย่าเล่นใหญ่นะฮะช่วงปลายเดือน นะครับเดี๋ยวจะมีประเด็นดราม่ากัน นะจ๊ะ สำหรับเรื่องการเงินครับในช่วงเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องมีรายจ่ายหนักๆอยู่พอสมควรครับเพราะดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรมะเร็งดาวพฤหัสบดีวันที่3ตุลาคม นั่นแปลว่าคุณจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับบุตรบริวาร ดาวพุธกับดาวพระราหูนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษานะครับ คุณอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของความรู้ นะครับเรื่องของจุกจิก ของ บุตรลูกหลานลูกน้อง นะครับตรงนี้นะครับก็ขอให้บริหารการจัดการดีๆนะครับแต่สำหรับโชคลาภครับแน่นอนครับดวงคุณจะมีความเด่น นะครับมีเกณฑ์ครับที่จะมีโชคเข้ามานะครับใครชอบเสี่ยงชอบลุ้น ดวงชะตาของคุณก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ๆเข้ามาแบบ เรียกว่า big surprise กันเลยทีเดียวครับ ของชาวราศี กุมภ์ครับเป็นดวงความรักที่ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกครับความรักยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ นะครับคนโสดก็มีโอกาสที่จะ broken heart นะครับรักพัง นะครับหรือถูก move on ได้ แต่พอหลังจังหวะช่วงดาวขยับนะครับดาวพระอาทิตย์โคจรวันที่ 18 ตุลาคมโคจรเข้าในเรือนสุภาครับแปลว่าดวงชะตาของคุณความรักก็จะมีหนทางสดใสปิ๊งปังโดดเด่นมากขึ้นครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์ นะครับในเดือนตุลาคมนะ2565 ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการ วิเคราะห์นะครับดูจากดาวจรเพื่อเป็นแนวทางและวางแผน ของชีวิตนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นการดูดวงแบบภาพกว้าง นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะกดติดตามด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้นิดนึง <laughs> นะครับแล้วติดตามทางช่องทาง Facebook ก็มีนะครับแฟนเพจเนาะแล้วก็ YouTube นะฮะ TikTok แล้วก็ IG นะครับผมวันนี้ครับพี่หมอก็ขออวยพรให้ทุกๆคนครับ โชคดีนะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทองมีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามาหล่นทับ นาสิวังพรหมามาอูครับเฮงปังดังรวยกันทุกๆคนวันนี้พี่หมอบอยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ